In no time นักเรียนจะแปลว่าอะไรดีคะ A ไม่มีเวลา B เร็วมาก ถ้าเห็นแค่คำว่า in no time ในหัวเราน่าจะรู้สึกว่ามันน่าจะแปลว่าไม่มีเวลาใช่ไหมคะ ลองดูประโยคนี้นะคะ Don't worry, I'll be ready in no time. นักเรียนคิดว่ามันจะแปลว่าอะไรดี Don't worry อย่ากังวลไปเลย I'll be ready ฉันจะพร้อม in no time ในเวลาสั้นๆ เร็วๆนี้แหละ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบ B นะคะ แปลว่าเร็วมากในพริบตาค่ะ แปลตรงตัวไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ จะต้องจำสำนวนนี้ไปค่ะ มาดูตัวอย่างอื่นกันนะคะ เธอทำการบ้านเสร็จเร็วมากอะ She finished her homework in no time. เนี่ยค่ะ เธอทำการบ้านเสร็จ in no time เร็วมากเลย ลองแต่งประโยคนี้ดูค่ะ ถ้าเราใช้ทางลัดนะ เราจะถึงบ้านเร็วมากเลยแหละ ทางลัดใช้คำว่า shortcut ค่ะ If we take the shortcut, we'll be home in no time. ถ้าเราใช้ทางลัดเนี่ยค่ะ If we take the shortcut, we'll be home in no time. เรียนแล้วต้องเอาไปฝึกใช้เพิ่มด้วยนะคะ จะได้จำได้นะ สมมุติว่าเอารถไปซ่อมนะคะ แล้วก็โอ้ยช่างเนี่ยซ่อมรถเร็วมากเลยอะ่ะ เราก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังว่า ช่างซ่อมรถของฉันเนี่ยซ่อมรถของฉันเร็วมากจะพูดยังไงคะ The mechanic fixed my car in no time. The mechanic mechanic ก็คือช่างเครื่องช่างซ่อมรถนะคะ Fixed my car ซ่อมรถฉัน in no time อย่างรวดเร็วเลย เราสั่งอาหารไป แล้วมันก็มาถึงเร็วมาก We ordered food เราสั่งอาหาร and it arrived in no time. แล้วมันก็มาถึงเร็วมากๆเลย เห็นไหมคะ จะไปแปลว่าไม่มีเวลาไม่ได้นะ แค่ฝึกฝนนิดหน่อย เดี๋ยวคุณก็พูดภาษาอังกฤษคล่องแล้วล่ะ จะพูดยังไงดีคะ With a little practice ฝึกฝนนิดหน่อย you will be speaking English คุณจะพูดภาษาอังกฤษได้ fluently อย่างคล่องๆ in no time. With a little practice, you will be speaking English fluently in no time. ลองประโยคนี้ดูค่ะ อาหารของคุณจะพร้อมในเวลาไม่นาน Your food will be ready in no time. การบ้านค่ะ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ อย่ากังวลไปเลย เดี๋ยวฉันจะไปถึงที่นั่นเร็วมาก ๆ เลย แล้วให้ใช้คำว่า in no time นะคะ พิมพ์ไว้นะ เดี๋ยวคุณไปอ่านนะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็แชร์ไปฝากเพื่อนๆกันนะ ส่วนใครอยากเรียนภาษาอังกฤษเป็นคอร์สนะคะ ครูหนุนมีคอร์สอยู่นะ สามารถทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ ไว้เจอกันที่บ้านเองจ้ะ บาย.